วันนี้นะครับที่กระทรวงสาธารณสุขนะฮะที่ประชุมเขาได้พิจารณาเห็นชอบแนวทางการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงปีใหม่นี่แหละกำหนดแนวคิดนะการรณรงค์บอกขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับภายใต้คำขวัญรณรงค์บอกว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุตามที่คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เสนอนะฮะโดยแบ่งการดำเนินงานเป็นสามช่วงด้วยกันก็คือช่วงที่หนึ่งเนี่ยเอ่อเป็นช่วงที่เตรียมความพร้อม
อืม ครับ
ก่อนเทศกาลปีใหม่รณรงค์นะฮะจัดกิจกรรมปีใหม่ปลอดปลอดเหล้า
อืม อืม
หรือว่าสวดมนต์ข้ามปีกันนะฮะสร้างกระแสให้ร้านค้าแล้วก็ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเช่นห้ามขายให้เด็กอายุต่ำกว่า
ครับ อืม
ยี่สิบ ปีห้ามส่งเสริมการขายลดแลกแจกแถมขายในเวลาที่กำหนดก็คือ
อืม
สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองและอีกรอบนึงก็คือ
สิบเอ็ดโมงเช้าใช่ไหม สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเช้าขออภัย
อืม
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองแล้วก็อีกรอบนึงก็คือ
ครับผม
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ใช่
ส่วนในช่วงที่สอง
อืม ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ใช้มาตรการชุมชนเชิงบวก
ครับ
นะ ก็ไปเพิ่มศักยภาพด้านชุมชนอะนะครับ
อ่า
อ่า คัดกรองผู้ที่ ผู้ขับขี่นะที่มีอาการมึน เอ่อ มึนเมา
ครับ
นะ กรณีเกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บหรือมีผู้เสียชีวิตอะนะครับ
ฮะ
ก็ให้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ทางลมหายใจทุกรายเลยนะ
ครับ
หากไม่สามารถเป่าได้เนี่ย ให้ส่งโรงพยาบาลเพื่อเจาะเลือดตรวจปริมาณแอลกอฮอล์
แบบไม่ยอมไงฮะเมาแล้วแบบว่าเก๋าเกมอะไรอย่างเงี้ยนะเออส่งโรงพยาบาลเลย
ใช่ๆ นะฮะ
อ่า
ก็บังคับใช้กฎหมายเข้มงวด
อืม
นะ ให้ในผู้ ผู้กระทำผิดเนี่ยแหละนะครับ
ครับ
อืม
สาม
หลังปีใหม่นะก็จะเน้นคัดกรองส่งต่อผู้กระทำผิดฐานเมาแล้วขับ
อืม ครับ
เอ่อ ที่ถูกศาล อ่า สั่งคุมประพฤติอะนะครับ
ครับ
ให้ได้รับการบำบัดรักษา ก็จะแจ้งให้หน่วยงานต่างๆเนี่ย ที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการเตรียมพร้อมต่อไปนะครับ
ฮะส่วนข้อเสนอของกลุ่มผู้ประกอบการนะฮะเพื่อส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันและการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้เติบโตอย่างสมดุลแล้วก็ยั่งยืนอย่างเช่นขยายเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปจนถึงตีสอง
อืม
ยกเลิกเวลาห้ามขายก็คือเวลาห้ามที่เขาห้ามคือบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นอันนี้ให้ยกเลิก
ครับ อืม ๆอืม
แล้วก็การพิจารณากำหนดพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวยามค่ำคืนให้ขายได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงตีสี่เลย
อืม
คณะกรรมการเห็นตรงกันครับว่าประเทศไทยมีการกำหนดเวลาให้สอดคล้องกับพฤติกรรมการบริโภคของประชาชนและการควบคุมการขายก็เพื่อที่จะลดปัญหาด้านสุขภาพนะฮะครอบครัวอุบัติเหตุอาชญากรรม
อืมใช่ครับ ครับผม อืม
การบำบัดฟื้นฟูสภาพผู้ติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การป้องกันเด็กและเยาวชนไม่ให้เข้าถึงโดยง่ายนะฮะ
ครับผม อืม
ซึ่งเป็นมาตรการที่องค์การอนามัยโลกเขาแนะนำไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการศึกษาจำนวนมากก็พบว่าการขยายระยะเวลาการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะนำไปสู่การบริโภคที่เพิ่มขึ้นรวมถึงอันตรายที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นการเพิ่มของอาชญากรรมความรุนแรงในพื้นที่
อืม
ก็เห็นสมควรนะฮะคงมาตรการดังกล่าวไว้ไม่ให้แล้วมาขยาย
อืม ไม่ให้แล้ว แต่ยังตาม ดัก ยังตามเดิมอยู่
ถูกต้องนะครับไว้ตามเดิมซึ่งประกาศที่ว่านี้ยกเว้นการขายภายในอาอาคารท่าอากาศยานนานาชาติอยู่แล้ว
อา อืม อ
จึงไม่ต้องแก้ไข
ืม
เอ่อ ประกาศส่วนที่กล่าวอ้างว่ามาตรการขายห้ามขายบริเวณสถานศึกษาตามคำสั่งของคสช.
ครับ
ไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
ควบคุมการดื่มไม่เป็นจริงนี่ตามที่กล่าวอ้างก็เห็นด้วยว่าที่จะคือเอาเป็นว่าก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้ยกเลิกมาตรการนี้นะครับทางด้านของกรมอธิบดีกรมควบคุมโรค
อืม อืม ครับผม เขาก็บอกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยของทุกปีเนี่ยพบว่าอุบัติเหตุการบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตบนท้องถนนจำนวนมากเนี่ย
ครับ ฮะ
เอ่อ ข้อมูลจากกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยนะครับ
ครับ
สรุปสถิติอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อปีที่แล้วนะครับ
อา
ระหว่างวันที่
ปีนี้เมื่อต้นปีอา
เอ่อปีนี้ใช่ไหม เมื่อต้นปีเนี่ยฮะ
อา
ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ของปีหกสี่ ครับ
ของปี หกสี่ นะครับ จนถึง สี่ มกราคม เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ครับ
รวม เจ็ด วันนะ ก็เกิด
อา เกิดอุบัติเหตุไป สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด ครั้ง เสียชีวิตไป สามร้อยสามสิบสาม
อืม
ราย บาดเจ็บ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน
ครับ
พบว่าอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วก็ขับขี่ยานพาหนะเป็นอันดับสองนะฮะ
อืม
ส่วนข้อมูลจากสำนักงานศาลยุติศาลยุติธรรมก็สรุปสถิติมีความผิดตามพระราชบัญญัติการจราจรทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ อืม ที่เข้าสู่การพิจารณาพิพากษาของศาลชั้นต้นทั่วประเทศในช่วงระหว่างปีใหม่ปี
ครับ
หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ย คดีเมาไม่ขับเนี่ยสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน